สวัสดีครับนักศึกษา ในคลิปนี้ผมจะพูดถึงการแก้โจทย์ปัญหา ที่จะต้องอาศัยความสัมพันธ์ระหว่างงานและก็พลังงานกล เรามาอ่านโจทย์พร้อมๆกับการดูรูป และก็เขียนว่าโจทย์กำลังพูดถึงตัวแปรอะไร จากรูประบบของเราเนี่ยจะประกอบไปด้วยสปริง และก็มวล ซึ่งมวลในที่นี้เป็นหนังสือ สปริงกับหนังสือคือระบบเดียวกัน มีมวล m นะครับ เท่ากับ 1.60 กิโลกรัม และพื้นมีความฝืด นั่นหมายความว่ามีแรงเสียดทาน โจทย์กำหนดให้สัมประสิทธิ์ของแรงเสียดทานจลน์ระหว่างหนังสือกับพื้นมีค่าเท่ากับ 0.3 นี่คือค่าของมิว และกำหนดให้สปริงมีค่าคงตัวตัว K เท่ากับ 200 นิวตันต่อเมตร ถ้าอัดหนังสือเข้ากับสปริงห่างจากตำแหน่งสมดุล 0.2 เมตร ดังรูปนะครับ ทีนี้เดี๋ยวขอย้ำอีกนิดนึงนะครับ ตรงนี้คือตำแหน่งสมดุลตามข้อตกลง ณ ตำแหน่งสมดุล x เราจะมีค่าเท่ากับ 0 ถ้าวัตถุเลยตำแหน่งสมดุลไปทางด้านซ้ายมือ เหมือนอย่างแบบนี้ ค่า x ของเราจะมีค่าเป็นลบก็คือลบ 0.2 เมตร ทีนี้มาดูว่าโจทย์ถามหาอะไร โจทย์บอกว่าอัตราเร็วของวัตถุเมื่อมันเคลื่อนที่ผ่านตำแหน่งซึ่งอยู่ห่างจากจุดสมดุลไปทางขวา ซึ่งก็ไม่รู้เท่าไหร่อ๋อโจทย์บอกมาก็คือห่างไปทางขวา 0.05 เมตร สมมุติครับ เราสมมุติวัตถุขึ้นมา ห่างไปทางขวา ตรงนี้ ห่างไปทางขวา ถ้าไปทางขวามือเนี่ย การกระจัด x ของเราจะเป็นบวกเท่ากับ 0.05 เมตร นี่คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้มา การแก้โจทย์ปัญหานั้นนะครับ เราจะเริ่มต้นด้วย การกำหนดตำแหน่งครับ ว่าเราจะให้ตำแหน่งไหนเป็นตำแหน่งที่1ผมให้ตำแหน่งที่ตรงนี้ครับ เป็นตำแหน่งที่ 1 และก็ตำแหน่งที่วัตถุอยู่ที่ x เท่ากับ 0.05 เป็นตำแหน่งที่ 2 เมื่อกำหนดตำแหน่งที่ 1 กับตำแหน่งที่ 2 สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือ ดูว่าตำแหน่งที่ 1 มีพลังงานอะไรบ้าง ซึ่งพลังงานทั่วๆไปที่เราคุ้นเคยก็จะมีพลังงานศักย์เนื่องจากสปริง พลังงานศักย์เนื่องจากแรงโน้มถ่วง พลังงานจลน์ อันนี้คือตำแหน่งที่ 1ใส่ 1 ไว้ด้วย บวกกัน ให้เราดูครับว่า พลังงานศักย์เนื่องจากสปริงมีไหมตำแหน่งที่ 1 ก็คือง่ายๆ ระบบของเรามีสปริงติดอยู่ไหมคำตอบคือมีนะครับ อันนี้มี ติ๊กมีไว้ก่อนปึ๊บ พลังงานตัวที่ 2 ก็คือพลังงานศักย์โน้มถ่วง ถามว่ามีแรงโน้มถ่วงกระทำกับวัตถุไหม คือมีแหละ แต่ว่าเพื่อความง่ายเราจะกำหนดตำแหน่งอ้างอิงที่พื้นตรงนี้ครับ เส้นสีม่วงที่ผมลากอยู่เนี่ย ให้มันมีความสูงเท่ากับ 0 นั่นหมายความว่าพลังงานศักย์เนื่องจากแรงโน้มถ่วงก็จะกลายเป็น0ไปด้วย ก็เลยไม่มี ทีนี้ดูตัวที่ 3 พลังงานจลน์ ถามว่าตอนนี้ระบบของเรามีการเคลื่อนที่ไหมคำตอบก็คือมีอัตราเร็วเป็น0ตัวนี้ก็กลายเป็น0ไปนะครับ นี่คือพลังงานทั้งหมดที่ตำแหน่งที่ 1 ทีนี้เรามาดูพลังงานที่ตำแหน่งที่ 2 ดูบ้าง พลังงานที่ตำแหน่งที่ 2 ก็เช่นเดียวกัน เราก็เขียน U เนื่องจากสปริงณตำแหน่งที่ 2 มีไหม เขียนไว้ก่อนบวกกับ U เนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลกณตำแหน่งที่ 2 มีไหม บวกกับ K ณตำแหน่งที่ 2 มีไหม คำตอบคือตัวนี้ไม่มีนะครับ พลังงานศักย์เนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลก เพราะเรากำหนดให้ความสูงเป็น 0 U เนื่องจากสปริงมี เพราะว่าสปริงก็ยังคงติดกับวัตถุไปอยู่ สปริงก็ยังคงติดกับวัตถุไปอยู่ อัตราเร็วมีก็เลยส่งผลทำให้มีค่า K เนื่องจากพลังงานจลน์อยู่ ทีนี้ขั้นตอนในการทำโจทย์ เราจะเริ่มต้นจากการใช้ความสัมพันธ์ระหว่างงานและก็พลังงานจลน์ เรามีสูตรใช่ไหมครับ งานในที่นี้ก็คืองานเนื่องจากแรงไม่อนุรักษ์ non conservative มีค่าเท่ากับจำได้ไหมเอ่ยเท่ากับอะไร delta K บวกกับ delta U ถ้าใครไม่คุ้นก็อาจจะบอกว่ามันเท่ากับ delta E delta E คืออะไรก็คือผลต่างของพลังงานณตำแหน่งที่ 2 ลบกับพลังงานณตำแหน่งที่ 1 ผมว่าเราน่าจะคุ้นเคยกับตัวนี้มากกว่าเนาะผมเขียนตัวนี้แล้วกัน W เนื่องจาก non conservative มีค่าเท่ากับ E 2ลบกับ E 1ก็คือพลังงานณตำแหน่งที่ 2 ลบพลังงานณตำแหน่งที่ 1 ดูฝั่งขวามือก่อน E 2มีพลังงานอะไรบ้างครับเมื่อกี้จำไว้นะครับ E 2นี่คือ E 2มีพลังงาน ศักย์เนื่องจากสปริงณตำแหน่งที่ 2 บวกกับพลังงานจลน์ณตำแหน่งที่ 2 นี่คือ E 2 ลบกับ E 1 E 1 มีตัวเดียวคือพลังงานศักย์เนื่องจากสปริงณตำแหน่งที่ 1เท่านี้ไว้ก่อน ทีนี้ฝั่งขวามือครับ งานเนื่องจากแรงไม่อนุรักษ์ งานก็นิยาม F dot กับ delta x ข้อนี้เขาถามหางานเนื่องจากอะไรครับ งานเนื่องจากแรงเสียดทานมันคือ F ถ้าวัตถุเคลื่อนที่จากตำแหน่งนี้ตำแหน่งที่ 1 มาตำแหน่งที่ 2 นี่คืออะไรครับ นี่คือ delta x ทิศทางการกระจัดไปทางขวามือ แต่แรงเสียดทานครับ แรงเสียดทานก็คือแรงที่ต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุคือผิวมัน อันนี้คือแรง F ตรงข้ามกัน F กับ delta x ทำมุมต่อกันคือ 180 องศา จากที่เราเขียนเป็นเวกเตอร์ เราเขียนเป็นสเกลาร์ครับ เราก็จะได้เป็น F คูณกับ delta x cos 180 องศา เท่ากับฝั่งขวามือเขียนไว้ก่อน u สปริง2บวก k 2ลบ u สปริง1ทีนี้ผมขอหยุดฝั่งขวามือไว้ก่อน เดี๋ยวจะมาทำฝั่งซ้ายมือนะครับ ฝั่งซ้ายมือ F เนื่องจากแรงเสียดทาน F มีค่าเท่ากับ mu n คูณกับ delta x cos 180 mu n ครับ n คืออะไรครับ มาดูที่วัตถุ n ก็คือแรงที่พื้นกระทำกับวัตถุ ซึ่งมีค่าเท่ากับ mg ดังนั้น n ของเราผมก็จะเขียนเท่ากับ mg ไปเลย mg delta x cos 180 ใส่เท่ากับไว้ จุดที่ผมอยากให้พวกเราดูดีๆ ก็คือ delta x delta x คืออะไร delta x คือการกระจัด การกระจัดเราจะเอา x ที่ตำแหน่งที่ 2 ลบกับ x ที่ตำแหน่งที่ 1 x ที่ตำแหน่งที่ 2 มีค่าเท่าไหร่ เลื่อนกลับไปดูนิดนึง x ที่ตำแหน่งที่ 2 คือตรงนี้ x 2 ของเรา อันนี้เป็น x 1 x 2 มีค่าเท่ากับ 0.05 เมตร ลบกับ x 1 คือลบ 0.20 เมตร ลบเจอลบเป็นบวก เราก็จะได้ x มีค่าเท่ากับ 0.25 เมตร เมื่อได้ทุกสิ่งอย่างแล้วก็แทนค่าลงไปครับ มิวคือเท่าไหร่ มิวคือ 0.3 m คือ 1.6 g คือ 9.8 เดลต้า x คือ 0.25 cos 180 องศาคือ -1 ได้คำตอบออกมามีค่าเท่ากับ -1.176 พักไว้ก่อนนี่คืองานเนื่องจากแรงไม่อนุรักษ์ที่อยู่ฝั่งซ้ายมือของสมการ ทีนี้เรามาดูฝั่งขวามือดูบ้าง ดูตัวแรกก่อนตัวนี้ พลังงานศักย์เนื่องจากสปริงณตำแหน่งที่ 2 สูตรก็คือ1ส่วน2 k x 2 ทั้งหมดยกกำลัง 2 พลังงานจลน์ณตำแหน่งที่ 2 ก็เป็น1ส่วน2 m v 2กำลัง 2 ลบ พลังงานศักย์ณตำแหน่งที่ 1 ก็เป็น1ส่วน2 k x 1กำลัง 2 โจทย์ข้อนี้ถามหาอะไรครับ ถามหา v ณตำแหน่งที่ 2 ถามหาตัวนี้ ดูตัวแรกก่อนเลย1ส่วน2 k x 2ยกกำลัง 2 ก็แทนค่าลงไปครับ1ส่วน2ค่าคงที่ของสปริงคือ 200 x 2คือ 0.05 ยกกำลัง 2 บวกกับ1ส่วน2 m คือ 1.6 v 2ยกกำลัง 2 ลบ1ส่วน2คูณกับ 200 เหมือนเดิม x 1คือลบ 0.2 ทั้งหมดยกกำลัง 2 ลบแล้วก็ยกกำลัง 2 แล้วก็มีค่าเป็นบวกนะครับ เอาละพจน์หน้าได้เท่าไหร่เอ่ยตัวนี้กดเครื่องคิดเลขดูครับได้เท่ากับ 0.25 บวกกับ 0.8 v 2ยกกำลัง 2 ลบกับ 4 0.25 กับลบ 4 จับคู่กัน เหลือเท่ากับลบ 3.75 บวกกับ 0.8 v 2ยกกำลัง 2 ฝั่งนี้ก็เขียนลงมา 1.176 ติดลบด้วยนะครับ เราต้องการ v 2นะครับ พจน์นี้ก็ย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งก็กลายเป็นบวกนะครับ บวกลบกันเสร็จแล้วเหลือ 2.574 มีค่าเท่ากับ 0.8 v 2ยกกำลัง 2 ก็เอา 0.8 ไปหารนะครับ v ตัวเดียวก็คือ อันนี้ใส่ v กำลังสองไว้ให้ก็ได้เป็น 3.2175 v ตัวเดียวก็ถอดรากออกมาครับ 3.2175 ได้คำตอบออกมา v 2มีค่าเท่ากับ 1.79 เมตรต่อวินาที นั่นหมายความว่า มวลที่ติดปลายสปริง เมื่อเลยตำแหน่งสมดุลไปแล้ว สมมติว่านี่คือตำแหน่งสมดุล x เท่ากับ 0 เลยตำแหน่งสมดุลไปเท่าไหร่ครับ 0.05 เมตร นั่นหมายความว่าวัตถุณตำแหน่งนี้จะมีความเร็ว 1.79 เมตรต่อวินาที ทีนี้เรามาดูคำถามข้อที่ 2 คำถามข้อที่ 2 ก็คือถามว่าตำแหน่งไกลที่สุดที่หนังสือจะเคลื่อนที่ไปถึงวัดจากตำแหน่งสมดุล มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ อันนี้เราต้องตอบตัวเองให้ได้ก่อนนะครับว่าตำแหน่งที่ไกลที่สุดนั่นหมายความว่ายังไง หมายความว่าความเร็วปลายณตำแหน่งนี้มีค่าเท่ากับ 0นะครับ นี่คือสิ่งที่จะต้องตอบให้ได้ก่อนลงมือแก้โจทย์ปัญหา เราก็เหมือนเดิมครับ สมมุติจุดที่ไกลที่สุดที่คิดว่ามวลติดปลายสปริงจะไปถึงได้ จุดนี้อยู่เลยตำแหน่งสมดุลไปทางขวามือ นั่นก็แสดงว่า ค่าของ x 2จะต้องมีค่าเป็นบวก บวกเท่าไหร่ล่ะ ยังไม่รู้ครับ เราก็เรียกมันเท่ากับ x 2ไปก่อนแล้วกัน วิธีทำเหมือนเดิมครับกำหนดตำแหน่งที่ 1 และก็ตำแหน่งที่ 2 เพื่อใช้ในการอ้างอิงพลังงานกล ผมก็ให้ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่ 1 ก็คือตำแหน่งที่ x เท่ากับลบ 0.2 เมตร และตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่ 2 ก็คือ x 2เรามาดูครับว่าตำแหน่งที่ 1 มีพลังงานอะไรบ้าง พลังงานศักย์เนื่องจากสปริงณตำแหน่งที่ 1 มีอยู่แล้ว บวกกับพลังงานศักย์เนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลกณตำแหน่งที่ 1 มีไหมคำตอบก็คือไม่มีนะครับ เพราะเราจะกำหนดให้จุดที่พื้นเนี่ยมีความสูงเท่ากับ 0 บวกกับพลังงานจลน์ณตำแหน่งที่ 1 มีไหมคำตอบก็คือไม่มี เพราะว่าความเร็วต้นเป็น0มวลติดปลายสปริงไม่ได้เคลื่อนที่ ในทำนองเดียวกันเราก็มาดูตำแหน่งที่ 2 ตำแหน่งนี้มีพลังงานอะไรบ้าง พลังงานศักย์เนื่องจากสปริงณตำแหน่งที่ 2 มีไหม น่าจะมีเพราะว่าสปริงมีการยืดออก บวกกับพลังงานศักย์เนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลกณตำแหน่งที่ 2 อันนี้ไม่มีครับ บวกกับพลังงานจลน์ณตำแหน่งที่ 2 ก็ไม่มีเช่นเดียวกัน เพราะว่าไม่มีการเคลื่อนที่นะครับ สรุปเหลือแค่ พลังงานศักย์เนื่องจากสปริงณตำแหน่งที่ 2 และก็พลังงานศักย์เนื่องจากสปริงณตำแหน่งที่ 1 แต่อย่าลืมนะครับว่าการเคลื่อนที่ของมวลติดปลายสปริงจากตำแหน่งที่ 1 ไปยังตำแหน่งที่ 2 นี้มีแรงเสียดทาน นั่นก็คือจะต้องมี F เหมือนเดิมนะครับ เอาละครับ วิธีการแก้โจทย์ปัญหาเราก็จะเริ่มต้นด้วยสมการนี้ งานเนื่องจากแรงไม่อนุรักษ์ มีค่าเท่ากับเดลต้า E ซึ่งเดลต้า E ของเราก็เอา E 2 ตั้งลบกับ E 1 E 2 มีอะไรบ้าง E 2 ก็คือมี U สปริงณตำแหน่งที่ 2 E 1 มี U สปริงณตำแหน่งที่ 1 เท่ากับงานเนื่องจากแรงไม่อนุรักษ์ งานในที่นี้ก็คืองานเนื่องจากแรงเสียดทาน F คูณกับเดลต้า x ทำมุมต่อกันกี่องศาครับ cos 180 องศา F ก็เท่ากับมิว n n ก็เท่ากับ mg มิว mg เดลต้า x cos 180 องศา ตัวไหนที่เราควรสนใจเป็นพิเศษครับ คือ x เดลต้า x เขียนตรงไหนดีอ่ะเขียนตรงนี้แล้วกันเดลต้า x ของเราก็คือ x 2ลบกับ x 1 x 2เรายังไม่ทราบครับ ติดไว้ก่อนก็เป็น x 2ลบกับ x 1คือเท่าไหร่ 0.2 นะครับ ก็เป็นเดลต้า x ของเราก็เป็น x 2บวกกับ 0.2 สงสัยเราจะต้องติดค่าพจน์นี้ไว้นะครับดูฝั่งขวามือดูบ้างครับ u เนื่องจากสปริงณตำแหน่งที่ 2 ก็เป็น1ส่วน 2 k x 2ยกกำลัง2ลบกับ1ส่วน2 k x 1ยกกำลัง2ทราบค่าอะไรได้บ้างก็แทนค่าลงไปครับ k 200 x 2ยกกำลัง2ลบกับ1ส่วน2 k 200เหมือนเดิม x 1ก็คือลบ 0.2 ยกกำลัง2ส่วนฝั่งซ้ายมือก็มิวคือ 0.3 m คือ 1.6 g คือ 9.8 ไม่พอซะละเดลต้า x ของเราตัวเยอะหน่อยก็คือ x 2บวกกับ 0.2 เท่ากับทั้งหมดนี้คือเท่ากันนะครับ เป็นสมการ เอาละครับ อันไหนมันคูณกันได้ก็คูณกันไปเหมือนอย่างตัวนี้ครับ คูณกัน ได้คำตอบออกมาคือ ผมลืมอะไรไหมลืม cos 180 เป็นลบ1นะครับ เป็นลบ 4.70 คูณกับ x 2บวกกับ 0.2 ส่วนฝั่งขวามือก็ได้เป็น 100 x 2ยกกำลัง2ลบกับ 4 อันนี้ก็กระจายเข้าไปครับ ได้ออกมาเป็นลบ 4.70 x 2ลบกับ 0.94 เท่ากับ 100 x 2ยกกำลัง2ลบ 4 ข้อนี้โจทย์ให้เราหาอะไรครับ หา x 2ครับ ดูครับ ตัวหนึ่งมันยกกำลัง1อีกตัวหนึ่งยกกำลัง2อันนี้มันเข้ารูปสมการ ax กำลัง2บวก bx บวก c เท่ากับ 0 ฉะนั้นจัดรูปสมการตัวนี้ครับ ให้มันอยู่ในรูปสมการนี้ เมื่อจัดรูปแล้วผมก็จะได้ออกมาเป็น 100 x 2ยกกำลัง2บวก 4.70 x 2ลบ 3.06 เท่ากับ 0 เมื่อได้รูปสมการนี้ออกมานะครับ เราต้องหาค่า x ผมแนะนำให้เราใช้สูตรนี้ครับ หาค่า x มีค่าเท่ากับลบ b บวกลบรากที่ 2 ของ b กำลัง2ลบ
4ac ส่วนด้วย 2a
เมื่อแทนค่าต่างๆลงไปแล้วนะครับ จะได้ค่า x ออกมา 2 ตัวก็คือ 0.153 กับ x เท่ากับลบ 0.2 ดูความเป็นไปได้ครับ ค่า x ของเราเนี่ยมวลติดปลายสปริงมันเลยตำแหน่งสมดุลไปทางขวาแล้วเป็นไปไม่ได้ที่จะมีค่าเป็นลบนะครับ ฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือตำแหน่งที่ไกลที่สุดที่มวลติดปลายสปริงเคลื่อนที่ไปได้ วัดจากตำแหน่งสมดุลมีค่าเท่ากับ 0.153 เมตรครับ